ไม่ค่ะไม่ทิ้งคุณนะครับกับรถ MG Extender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับบอกเลยว่าใครนะฮะที่มาจาก YouTube นี้นะครับจากคลิปนี้นะฮะรับไปเลยนะครับของแถมจุกๆไปเลยนะครับหนึ่งนะฮะคันนี้ให้ฟรีไปเลยน้ำมันเต็มถังและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเอาไปเลยนะครับกล้องบันทึกหน้ารถนะครับเราแถมไปให้เลยนะครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการซื้อนะครับน้องขอร้องนะฮะกับผมนะครับก๊อฟไมค์คาร์แกลเลอรี่พัทยานะฮะวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูรถหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรถแบรนด์น้องใหม่ในประเทศไทยนะฮะก็คือเป็นแบรนด์กระบะรถใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถกระบะรถเก๋งรถครอบครัวนะครับก็คือแบรนด์ MG นั่นเองนะฮะมอริสการาดนะฮะเรานะครับมีรถหนึ่งคันมานำเสนอนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจะบอกว่าเลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับราคานะฮะ ฟังให้ดีนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะนะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าซื้อสดมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่อนเท่าไหร่นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะฮะ เจ็ดถึงแปดพัน บาทโดยประมาณนะฮะแล้วก็ใครนะฮะที่มาจากคลิปนี้นะครับแคปหน้าจอคลิปนี้ไปได้เลยนะครับคุณจะได้รับทันทีนะครับน้ำมันเต็มถังฟรีนะครับแล้วก็กล้องหน้ารถฟรีนะฮะบางคนถามว่าทำไมแถมแต่กล้องหน้ารถล่ะพี่กล้องหลังไม่แถมหรอคันนี้มีกล้องถอยในตัวอยู่แล้วนะฮะคันนี้มีกล้องถอยในตัวอยู่แล้วนะครับเป็นรถเครื่อง สองพัน นะฮะสีดำนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกับโปรโมชั่นของเรานะฮะไมค์คาไม่ทิ้งคุณนะครับใครนะฮะที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะครับรับไปเลยนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังและกล้องหน้ารถนะครับอย่างละหนึ่งนะฮะ คันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเข้ารถนะครับเราแวะมาโปรโมชั่นหลักทางร้านเราก่อนดีกว่านะครับเราฟรีค่าบริการทางธนาคารให้ทุกอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะฮะ ถ้าซื้อเป็นเงินสดก็โอนให้ฟรีไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุยกันราคาไหนคือจบราคานั้นเลยนะครับมีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็มีฟรีบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีแถมให้ฟรีๆกันไปเลยนะฮะมาแล้วก็มาเข้าเรื่องของเรานะครับตัวรถของเรานะฮะนี่เลยนะครับเจ้า MG Extender นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้มีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวเราพามาเจาะกันทีละจุดเลยนะครับมา เริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับไฟหน้ารถจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟเลี้ยวในโค้งมีไฟ daytime ให้ด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกนะฮะ กระจังหน้าใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ MG นะครับใหญ่โตมากๆใหญ่โตจริงๆนะฮะบอกเลยว่าใครได้ MG ไปนะผมบอกว่าเหมือนคุณได้รถสามรุ่นในคันเดียวนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นสามรุ่นในคันเดียวเดี๋ยวเราพาไปดูออปชันข้างในจะบอกว่าออปชันคันนี้โคตรเยอะนะครับโคตรที่จะคุ้ม นะฮะมานะครับมาดูฝั่งทางด้านล้อแม็กกันบ้างนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กเป็นขอบสิบแปดนะครับเป็นล้อแม็กอลอยเลยนะครับกระจกนะครับพับไฟฟ้าด้วยนะฮะมีโครเมียมมาให้นะครับก็ไปแล้วอยู่ที่หูช้างนะฮะมีบันไดข้างคันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับเป็นตัวแกรนนะฮะมีกันศาสตร์มาให้นะฮะสี่อันสี่ฝั่งเลยนะครับตรงนี้มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะฮะติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับรถอาจจะมีรอยถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้หมดเลยนะครับ คุณผู้ซื้อไม่ต้องกังวลนะครับระบบน้ำมันคันนี้เป็นดีเซลนะฮะดีเซลนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะคันนี้ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับแต่ว่า มีการผ่านการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะฮะนี่นะครับเป็นรถสัญชาติอังกฤษนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟท้ายนะฮะใหญ่โตมโหฬารมากแล้วบอกว่าไฟท้ายตอนเหยียบตอนเปิดที่สวยมากนะนะครับมีบันไดนะครับบันไดบันไดปีนขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นรถตัวสูงเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับ Extender นะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ทับทิมนะครับตรงนี้จะเป็นทับทิมเนาะส่วนยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่อยู่ทางด้านล่างนะฮะยางอะไหล่คันนี้อยู่ทางด้านล่างเนาะเดี๋ยวก็ให้น้องเอมินตัดภาพให้ดูนะครับรถคันนี้เป็นรถที่น่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวนี่ เราจะให้ดูข้างในกันสักเล็กน้อยนะฮะจะบอกว่าข้างในคันนี้สวยมากๆนะฮะ เดี๋ยวดูคันที่ฝั่งนี้ก่อนนะฮะมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับกระจกปรับเป็นไฟฟ้าและพับไฟฟ้านะครับถังเปิดน้ำมันอยู่นี่ อ่าแล้วก็ช่องใส่ของตรงนี้เยอะมากนะครับตรงนี้เป็นหนังเป็นหนังทั้งหมดนะครับตัดด้วยขอบนะฮะสีเงินนะครับสวยงามมากตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับอะคริลิกดำเงาอ่านะฮะสวยงามมากนะครับทุกๆอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับระบบเป็น push start นะฮะระบบ push start แล้วก็ตรงนี้นะครับปรับไฟสูงต่ำนะฮะคือทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับไปเราไปดูข้างในกันเลย มานะฮะหลังจากที่เราดูภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะครับยังหนำใจไม่พอนะฮะมาเดี๋ยวจะพามาดูข้างในนะครับคันนี้เป็นระบบกุญแจระบบ push start นะฮะกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะฮะก็สตาร์ทได้เลยนะฮะนี่แล้วก็อยากจะให้ดูหน้าจอนะครับตรงนี้ก็จะแบบเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเข็มอย่างเดียวเนาะตอนดับเครื่องพอสตาร์ทเครื่องก็จะเป็นดิจิตอลขึ้นมาทั้งหมดนะฮะบางคนถามว่าพี่ถ้าสมมุติว่าถ่านผมหมดอะแต่ว่าผมมาอยากไปหยิบของในรถอะผมต้องทำยังไงนะฮะนี่ลูกค้าดูกุญแจนะแล้วก็ดูตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้มันจะมีล็อกน้อยๆอยู่นะฮะเราเอานิ้วเรานะฮะจิกไปได้เลยนะฮะจิกปุ๊บแล้วก็ดึงออกมานี่มันจะเป็นกุญแจให้เราไขเข้ารถนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีเก็บเก็บยังไงนะครับนี่เห็นไหมก็เสียบกับรูเดิมแค่นั้นแหละไม่มีเลยนะนี่แค่นี้เองนะฮะใช้งานง่ายปกตินะครับมาเริ่มกันที่ฝั่งด้านหน้าของเราเลยดีกว่านะครับเริ่มจากระบบตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยหนังแบบสามก้านนะฮะมีโลโก้ เอ็ม จี อยู่ตรงกลางเนาะคันนี้นะครับคันนี้จะแตกต่างจากรถอื่นๆนะครับก็คือว่าถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆ Cruise Control จะอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็ฝั่งควบคุมมัลติมีเดียจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแต่ว่านี้สลับกันนะฮะควบคุมมัลติมีเดียจะอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็ Cruise Control จะอยู่ซ้ายแทนนะฮะเหตุผลเพราะว่าเวลาเราขับรถนะฮะนี่เขาก็วิศวกรเนาะก็คำนึงถึงความปลอดภัยหลายๆอย่างนะครับบางทีเราขับรถมือนึงจับเกียร์ไว้หรือว่าวางไว้พักอะไรไว้ก็มือนี้จะได้ควบคุมได้ง่ายๆนะครับอะไรประมาณนี้เนาะนะครับคอนโซลทางด้านหน้านะครับใหญ่มากนะฮะแล้วก็จะบอกว่าคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมดแปดลูกนะฮะแอร์แบ็กโคตรเยอะคันนี้บอกเลยนะครับทำไมถึงเยอะขนาดนั้นพี่นี่ตรงนี้หนึ่งลูกนะฮะตรงพวงมาลัยหนึ่งลูกหน้าคนขับหนึ่งลูกนะครับแล้วก็นี่ตรงนี้หนึ่งลูกอ่าตรงนู้นอีกหนึ่งลูกอ่านะฮะแล้วก็ข้างหลังก็มีนะฮะนี่ตรงนู้นหนึ่งลูกนะครับตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็โน่นอันนั้นจะเป็นสีดำๆหน่อยไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเดี๋ยวไปด้านหลังเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะฮะแอร์แบ็กแปดลูกความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงนะฮะคือเอาง่ายๆว่ารถเกิดอุบัติเหตุทีนึงเนี่ยถุงลมทั้งรถแน่นอนนะฮะแปดลูกเยอะขนาดนี้นะครับที่สำคัญนะฮะคันนี้ต่อภาษีให้ฟรีหนึ่งรอบนะฮะนี่ตอนนี้ภาษีหมดแล้วเดี๋ยวว่าเราต่อให้ฟรีนะฮะเมื่อกี้ไม่ใช่มาเมื่อกี้ที่ดูข้างนอกลืมเอาให้ดูนะฮะรถคันนี้อย่างที่บอกนะครับวิ่งมานะฮะ สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับและที่สำคัญน้ำมันคันนี้ไม่ได้เต็มถังอยู่แล้วนะฮะที่เรากล้าให้น้ำมันเต็มถังบางคนว่าเฮ้ยพี่รถน้ำมันมันเต็มถังอยู่แล้วพี่เลยกล้าให้ไงโปรน้ำมันเต็มถังนะฮะนี่น้ำมันเหลือขีดเดียวนะครับเราเติมให้ใหม่ด้วยเติมให้ใหม่เลยนะฮะอ่ะมานะครับกลับมาทางหน้าหน้าของเรานะฮะบางคนถามว่าไฟเลี้ยวเปิดยังไงพี่ไฟเลี้ยวอันนี้ไฟเลี้ยวเปิดปกตินะครับไม่เหมือนพวก เอ็ม จี สาม กับ เอ็ม จี แซด เอส เนาะนี่นี่ก็เปิดปกตินะครับมา แอบไปแล้วนะครับมา ดูตรงคอนโซลกลางบ้างนะครับฐานคอนโซลกลางทั้งหมดนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆพวกพวกเศษเหรียญหรือว่าวางพระวางอะไรพวกนี้นะฮะระบบแอร์ก็จะแยกซ้ายขวาเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าควบคุมแอร์จากที่เดียวนะฮะก็ไม่ได้แยกเหมือนกับพวกแบบ Camry Accord อะไรพวกนั้นเนาะนะฮะคันนี้นะครับเครื่อง สองพัน นะครับเป็นรถเครื่อง สองพัน อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับมีเช็คศูนย์ให้ก่อนส่งมอบด้วยนะครับคันนี้ นะฮะหน้าจอนะครับตรงนี้เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับเวลานาฬิกานะครับอาจจะใกล้เคียงเวลาจริงนะครับตอนนี้เกือบเกือบสี่โมงแล้วแหละขาดประมาณสองนาทีนะครับก็ใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงแล้วตรงนี้ตั้งเวลาให้ใหม่นะครับ หน้าจอตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับทัชสกรีนได้นะฮะ อ่า สองนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้หมดเลยนะฮะบางคนถามว่าไอ้ Apple CarPlay เนี่ยมันดียังไงพี่ คือถ้าเราใช้ iPhone ใช่ไหมเวลาเราคอนเรา connect กับโทรศัพท์เรานะฮะอันนี้ไม่ได้หยิบโทรศัพท์มา ถ้าเรา connect กับโทรศัพท์เรานะครับเวลาเราเข้าหน้าจอนี้ปุ๊บ อ่ะตรงนี้จะขึ้นเป็นหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับอ่ะถามว่าดีไหมดีแต่ว่าถ้าคุณมีเมียน้อยอันเนี้ยไม่ดีนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นจะมีเมียน้อยหรือว่ากำลังคุยกับใครอยู่หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงคบหาดูใจและขับรถไปรับสาวอะไรอย่างนี้นะฮะคุณ connect กับโทรศัพท์คุณเมื่อไหร่นะครับตรงนี้จะขึ้นรายการล่าสุดทั้งหมดนะครับว่าคุณโทรหาใครใครโทรหาคุณบ้าง ก็คือจะขึ้นเหมือนในโทรศัพท์อะถ้าเป็น iPhone มันก็จะมีแบบ Facebook ไลน์ โทรเข้าโทรออกเงี้ยขึ้นหมดเลยนะฮะอันนี้ก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะก็พ่อบ้านระวังไว้นิดนึงนะฮะในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็ระบบเครื่องเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้กดตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับเอาอันนี้มันเป็นไฟเพลงโทษทีนะฮะอันนี้ก็ต้องนี่เพิ่มเสียงก่อน นี่ อ่า เดี๋ยวเลือกคลื่นให้แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า โอ้คลื่นหายคลื่นยากมาก อ่า อ่านี่อันนี้นะครับบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ ถ้าผมไม่อยากกดตรงนี้ผมกดตรงไหนได้บ้างนะฮะกดตรง นะนี่เห็นไหมเรากดตรงนี้ นี่กดดันขึ้นดันลงได้เลย นี่นะฮะ ดันดันขึ้นจะเป็นการลดคลื่นนะฮะดันลงจะเป็นการเพิ่มคลื่นนะฮะจะเป็นประมาณนี้เลย นะฮะนี่ก็ประมาณนี้เนาะใช้งานได้ปกติทุกระบบทุกฟังก์ชันนะฮะใช้งานได้ ดีเยี่ยมนะฮะบางคนถามว่าพี่ คันนี้มี navigator นำทางไหมคันนี้ไม่มี navigator นำทางนะฮะ ถามว่าทำไมไม่มีอันนี้น่าจะเป็นทาง วิศวกรซอฟต์แวร์เขาไม่ได้ใส่มาให้นะฮะแต่ผมมองว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย MG ผมมองว่ามันไม่ต้อง MG หรอกทุกรุ่นแหละนะฮะ Navigator มันไม่ค่อยเสถียรเนื่องจากตัวรับสัญญาณมันไม่ดีนะฮะทุกรุ่นเลยถามว่าทำไมถึงไม่ดีล่ะพี่ รถมันขี่ตามทางนะครับซึ่งแต่ละที่แต่ละมุมแต่ละหมู่บ้านแต่ละภูมิประเทศสัญญาณมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ดีที่สุดเลยคือดูผ่านมือถือของเรานะฮะอันนี้จะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ดีมากๆนะฮะอ่ะประมาณนี้เนาะบางคนถามว่าพี่ถ้าผมไม่อยากตรงเนี้ยผมไม่อยากสัมผัสด้วยมืออ่ะผมสามารถ control ตรงไหนได้บ้างนี่ นะฮะตรงนี้สามารถ control ได้นะฮะ car อันนี้ก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับรถนะฮะไฟบนรถการตั้งค่าเกี่ยวอะไรประมาณนี้ นะฮะย้อนกลับก็นี่ นะฮะ อันนี้เรียกว่าเป็นปุ่มลัดดีกว่าเนาะอันนี้ music ก็จะเข้าไปในระบบเพลง นะครับ home ก็ กลับบ้าน ประมาณนี้นะฮะแล้วก็รถคันนี้ มีสองโหมดให้คุณเล่นนะครับมีสองโหมดให้คุณเล่นแล้วก็เกียร์เจ็ด speed ให้คุณได้เล่นแก้เบื่อเวลาขับรถทางไกลๆนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะเดี๋ยวนี่ซูมมาตรงนี้นะฮะ โหมดจะมีสองโหมดนะครับจะเป็นโหมด Eco กับโหมด Power นะโหมด Eco คืออะไรนะครับโหมดโหมด Eco ก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะฮะโหมด Power ก็จะเป็นโหมดเร่งรีบโหมดเร็วโหมดแรงอะไรประมาณนี้เวลากดปุ๊บอ่ะมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะฮะก็จะขึ้นที่หน้าจอนะครับ Eco พอเรากด Power ปุ๊บอ่ะก็จะขึ้นเป็น Power แล้ว อ่าจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้ นะฮะก็เป็นประมาณนี้เนาะมีการลื่นไถลนะครับมีโหมดลงเขาให้ด้วยนะครับ ระบบแอร์เป็น auto นะครับเลือกแรงลมได้ auto ได้ manual ได้นะครับแล้วก็ ช่องตรงนี้นะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆให้นะครับแล้วก็มี นี่ ที่เสียบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรที่จุดบุหรี่เสียบที่จุดบุหรี่เสียบหัวแปรงอะไรพวกนี้ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราไปที่ระบบเกียร์กันต่อนะฮะตรงนี้เราเก็บของได้สองที่นะตรงนี้เราเก็บได้หนึ่งที่ใช่ไหมตรงนี้เราเก็บลงเก็บเหรียญตรงนี้ได้นะฮะ ขึ้นไปหน่อยหนึ่งตรงนี้นะฮะมีที่เสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย ยู เอส บี หนึ่งอันแล้วก็ สายโทรศัพท์ชาร์จแบตหนึ่งอันนะฮะดีมากๆนะฮะตรงนี้ มาที่ระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์ก็คือเป็นจะเป็นเกียร์ออโต้แบบดึงลงตรงมานะฮะ ก็คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะฮะนี่ กล้องหลังชัดเจนนะครับใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเสียงดังนี่ไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะเซ็นเซอร์เฉยๆนะฮะ อ่าตรงนี้ก็จะมีตุ่มกดให้ตรงนี้ข้างหน้าเนาะแต่ว่าอาจจะกล้องอาจจะส่องไม่ค่อยเห็นนะฮะเวลาจะใส่เกียร์แล้วก็กดตรงนี้ได้นะฮะหัวเกียร์ค่อนข้างใหญ่นะฮะจับถนัดมือนะครับดึงลงตรงมาได้เลยแล้วก็อย่างที่บอกครับคันนี้มีเจ็ดเกียร์ speed ให้เล่นนะฮะนี่เวลาเราดึงมาตัว D ปกติใช่ไหมนะฮะตบขวานิดนึงอ่า พอตบขวานิดนึงอ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวกล้องส่งมาตรงนี้ก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ D ปกตินะฮะเป็นเกียร์ D ปกติ อ่า พอดูเกียร์ D ปุ๊บนะฮะถ้าเราจะเล่นเกียร์เป็น manual นะครับตบอ่ามันจะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง นะครับ สองนี่แต่ว่าอันนี้รถรถอยู่กับที่มันจะดันได้แค่สองกับหนึ่งเฉยๆนะครับไปสามไม่ได้อ่ะกลับมาหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าไอ้ไอ้รถ <coughs> ออโต้เนี่ยพี่เวลาเราจะใส่เกียร์ใส่ยังไงก็ขี่ไปได้เลยขี่ปกติตบเข้ามาได้เลยนะแต่ว่าตอนเราตบเข้ามามันอาจจะไปอยู่เกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกให้เราอะไรประมาณนี้แล้วแต่ความเร็วที่เราวิ่งอยู่บนท้องถนนนั้นๆนะครับแล้วก็เวลาผมจะใส่เกียร์ยังไงก็ จะอธิบายยังไงดีถ้าเราขับเกียร์ กระปุกเป็นเราจะรู้ว่าเราต้องใส่เกียร์ตอนไหนแต่ว่าถ้าเราขับเกียร์กระปุกไม่เป็นเวลาเราขี่ไปเนี่ยเดี๋ยวเรามันจะสัมผัสได้ของมันเองนะพอรถมันตื้นๆแล้วก็ตบเกียร์ขึ้นตบเกียร์ขึ้นอะไรพวกนี้แต่อันนี้เอาไว้แค่เล่นแก้ๆเบื่อเฉยๆเวลาเราแบบขี่รถทางใกล้ๆกับบ้านต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ใช้ได้นะครับมา แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลืมนะฮะแล้วก็ตัวนี้ เป็น เกียร์เป็นเบรกมือแบบดึงขึ้นนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นน็อตนะครับน็อตอันนี้น่าจะเป็นน็อตเอ่อจากทางช่างเขาถอดมานะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปใส่คืนให้นะฮะ ช่องเก็บของนะครับค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ มีสองสองอันไหมเนี่ยอ๋ออันเดียวอันเดียวอันเดียวนะฮะประมาณนี้นะครับค่อนข้างลึกเหมือนกันนะฮะประมาณหนึ่งข้อมือเนาะตรงนี้ก็มีช่องให้เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ แวะไปที่คอนโซลหน้านิดนึงนะฮะตรงนี้อย่างที่บอกนะฮะเล่นด้ายสีแดงมาสวยมากนะฮะเป็นลวดลายเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับเพียงแค่คนกดลงไปนี่นะฮะออกมาแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ปกติจะเป็นแบบเปิดข้างล่างใช่ไหมแต่นี้กดนี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆสโลว์ลงมาเองนะครับอ่าช่องเก็บของตรงนี้ใช้งานสะดวกสบายนะครับช่องเก็บแก้วนะฮะมีให้สองที่เลยนะฮะทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ก็คือเป็นขนาดแก้วปกติแหละใช้ได้ปกติเลยนะครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็มีเบาะ มีเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะเดินเส้นด้ายแดงทั้งเบาะเลยนะครับก็เดี๋ยว เราจะพาไปดูทางด้านหลังนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลย มานะฮะหลังจากที่เราดูออปชันข้างหน้ากันไปหมดทุกเม็ดครบหมดแล้วนะฮะเรามาดูออปชันทางด้านหลังกันบ้างนะฮะออปชันทางด้านหลังมีอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มนี่เลยนะฮะ มีซองใส่เอกสารให้นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะไม่ต้องกังวลว่านั่งเบาะหลังจะร้อนแอร์ไม่ถึงนะฮะปรับแอร์ให้หน่อยข้างล่างคนข้างหน้าหลบนิดนึงปรับแอร์ยกแอร์มาให้หน่อย ไม่ต้องกังวลนะครับปัญหานั้นจะหมดไปนะครับเพราะว่าเรามีนี่นะเบาะหลังมีแอร์ให้นะครับมีแอร์ให้คล้ายๆกับรถ เอส ยู วี เลยนะครับแล้วก็ข้างหน้าแบตจะหมดแล้วนะครับแบตจะหมดชาร์จแบตให้หน่อยนู่นนี่นั่นไม่ต้องนะฮะเรามีหัวแปลงให้นะ ซื้อหัวแปลงมาเสียบได้เลยนะครับแล้วก็ชาร์จแบตได้ปกติเลยนะครับสิบสองโวลต์หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับแล้วก็เบาะหลังนะฮะสามารถ วางคาร์ซีทได้ทั้งสองเบาะเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะวางคาร์ซีทได้เลยแล้วก็ ถ้านั่งแค่สองคนใช่ไหมข้างหลังหิวน้ำนะฮะนี่ เอาน้ำวางได้นะครับน้ำวางได้เลยแล้วก็ไม่แบบไม่ค่อยโยกเยกไม่ค่อยโยกเยกด้วยนะฮะ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมดแปดลูกด้านหน้าให้ดูไปแล้วหกลูกนะฮะ อีกสองลูกอยู่ตรงไหนนี่นะครับหนึ่งลูกอ่าแล้วก็ฝั่งโน้นอีกหนึ่งลูกนะฮะก็คืออาจจะเป็นสีดำอาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับก็คือบอกเลยว่าคันนี้เรื่องความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าห้องเครื่องคันนี้น่าสนใจยังไงนะครับไปไปดูห้องเครื่องกันเลย มานะฮะหลังจากที่เราดูภายในกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะพามาดูห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยนะฮะว่ารถเครื่อง สองพัน นะครับห้องเครื่องเป็นยังไง เอ็ม จี ห้องเครื่องเป็นยังไงนะฮะบอกเลยว่านี่นะฮะอันดับแรกนะฮะ ที่ที่ว่าดีเลยนะหนึ่งคือเป็นโช้คนะครับเป็นระบบโช้คอัพอันเนี้ยคล้ายๆกับ Ford นะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมทุกจุดฝากระโปรงนะครับไม่เคยถอดทำสีนะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะฮะสี่วาล์วนะฮะ ใช่สี่วาล์วดิสี่สูบพูดผิดนะฮะขออุ้ย แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนวันที่ ยี่สิบเอ็ดทับแปดทับหกห้านะอันนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับมีรับประกันให้ด้วยเนาะแล้วก็ อ่าตรงนี้นะครับนี่มาดูนะครับ mark เดิมอยู่ทุกจุดนะครับอันนี้หม้อน้ำเดิมนะหม้อน้ำเดิมแท้ๆเลยนะครับเดิมทุกจุดนะครับ mark เดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงานเดิมโรงงานเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะใจอยากจะเปิดฝานี้ให้ดูนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันเปิดเหมือนรถทั่วไปหรือเปล่านะครับไม่เปิดดีกว่านะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าห้องเครื่องคันนี้ใหม่สวยถูกใจคนใช้งานอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็ตรงนี้มีลูกยางซับกระแทกนะฮะลูกยางซับกระแทกด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกรองอากาศนะฮะเป็นกรองอากาศมีเทอร์โบนะครับเครื่อง สองพัน มีเทอร์โบนะฮะ อ่ามีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะคันนี้ก็เอาเป็นว่า ใครนะครับชอบใครสนใจนะฮะในแบรนด์ เอ็ม จี นะครับใครบอกว่าเฮ้ยพี่แบรนด์ เอ็ม จี ใครบอกไม่สวยใครบอกว่าไม่น่าใช้นะฮะมาเดี๋ยวผมใช้เองอะไรประมาณนี้ มาดูได้นะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับโปรโมชั่นของเรานะครับไมค์คาไม่ทิ้งคุณนะฮะใครนะฮะ ที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าเห็นมาจากคลิปวิดีโอนี้นะฮะแล้วดูรถคันนี้นะครับเจ้า MG Extender คันนี้นะครับรับไปเลยนะฮะน้ำมันเต็มถังหนึ่งถังแล้วก็ ฟรีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะฮะคันนี้ใครนะฮะสนใจนะครับบอกเลยนะครับเข้ามาดูได้ที่ร้านของเรานะครับร้านของเรานะฮะตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทพัทยานะครับอยู่หน้าปากซอยถนนสุขุมวิทพัทยาแปดสิบห้านะฮะถ้ามาจากทางสัตหีบ ไปอยู่เทิร์นแยกเทพประสิทธิ์แล้วก็ ตรงมาได้เลยนะครับเลยเมกะโฮมใหม่มาประมาณสามร้อยเมตร สองถึงสามร้อย เมตรไม่เกินนี้นะฮะแล้วก็ถ้ามาจากทางนาเกลือพัทยาเหนือพัทยากลางก็ตรงอย่างเดียวเลยนะฮะ ร้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับจะมีธงโบกสะบัดพัดผิวไหวอยู่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากช่องทางการติดต่อต่างๆไว้ด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้นะครับช่องทาง YouTube นะฮะแล้วก็จะมี Facebook ไอ้ Facebook นี่เราก็จะมีไลฟ์สดวันละสองรอบนะฮะรอบเที่ยงกับรอบเย็นนะครับแล้วก็มี TikTok อันนี้ก็อาจจะ ไลฟ์สาระสักประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะฮะที่เหลือก็จะเป็นสาระนิดหน่อยนะครับแล้วก็ Facebook ไปแล้วนะครับ TikTok ไปแล้ว ไลน์ นะครับเว็บไซต์ต่างๆนะฮะของร้านเราแต่ว่าเว็บไซต์ตอนนี้กำลังพยายามอัปเดตให้ตลอดนะครับก็ใครนะฮะที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับรถร้านเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์หลากหลายรูปแบบนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเจ้า MG Extender คันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถสีดำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าซื้อเงินสดมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะฮะหรือว่าถ้าจะดูเป็นเงินผ่อนนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ราคาเบาๆครับฟรีดาวน์นะฮะเอาไปผ่อนเพียงประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน กว่าบาทประมาณนี้นะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูตัวจริงนะครับสามารถมาดูได้ที่ร้านของเรานะครับไมค์คาร์แกลเลอรี่นะครับแล้วมาพบกันที่ร้านได้เลยนะครับสวัสดีครับ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีแล้ว
ต้อง ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
หลังตามหา